ขอกราบสวัสดีครับบรรดาท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับอาจารย์หม้อ ทุ่งมหาชัยนะครับได้นำเอาเหรียญหลวงพ่อแดงนะครับเหรียญพ่อแดง เนื้อเงินหน้ากากทองคำนะวันนี้มาหลายเหรียญนะครับเนื้อเงินหน้ากากทองคำแท้นะครับมาให้ท่านผู้ชมชมได้รับชมกันนะครับท่านผู้ชมลองดูนะครับดูเมตตาของหลวงพ่อนะเมตตาจะกลมนะครับจะกลมมากครับกลมสวยงดงามนะครับถ้าพระเป็นเหรียญแท้นะครับถ้าเป็นเหรียญเมตตาเป็นข้าวหลามตัดหรือเป็นไม่กลมไม่สวยแบบนี้นะเป็นของปลอมฟันธงได้เลยปลอมแน่นอนพระองค์นี้ผ่านการสแกนมาเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นยุคไอ้ ไอ้สองสี่ไอ้สองพันห้าร้อยศูนย์สามนะครับรุ่นแรกนะครับรุ่นแรกของ หลวงพ่อแดงนะครับ ก็ท่านต้องดูนะครับความเปรียบเทียบนะครับท่านจะดูองค์ไหนแท้องค์ไหนปลอมนะครับให้สังเกตดูดวงตาครับดวงตาเนี่ยผมจะมีภาพขยายใหญ่ดูดวงตาจะกลมมากครับก็มาแล้วหนึ่งองค์ครับองค์นี้ครับเป็นหน้ากากทองคำนะแท้นะครับแท้ผ่านการสแกนมาเรียบร้อยแล้วผมจะให้ดูรายละเอียดหลายหลายอย่างนะครับระหว่างพระแท้กับพระปลอมเป็นอย่างไร บางท่านที่เขามาลงนะผมดูส่วนมากนะครับเป็นร้อยคลิปนะเป็นพระปลอมทั้งนั้นพระใหม่นะครับใหม่ ทำใหม่ทำปลอมเลียนแบบมานะครับแกะแบบก็ไม่เหมือนนะครับ ไม่เหมือนนะครับเพราะถ้าพระแท้ผมจะให้ท่านสังเกตดูตรง เนี่ยศูนย์สามถ้าดูตัวเลขศูนย์นะครับจะเป็นเหมือนเลขโดนัทหกเหลี่ยมนะครับหกเหลี่ยมจะเป็นซ้อนกันสอง วงนะครับซ้อนกันสองวงถ้าเป็นพระแท้นะครับเดี๋ยวดูดูใหม่นะครับดูโดนัทนะครับภาพขึ้นมาแล้วครับเห็นป่ะเป็นหกเหลี่ยมจะมีวงแหวนอยู่ข้างในอีกหนึ่งวงนะด้านล่างนะครับ นี่ละลักษณะพระแท้ ครับด้านหลังก็เหมือนกันครับมีตำหนิหลายจุดนะครับผมไม่พูดให้มากครับมากเรื่องนะครับ ให้ท่านผู้ชมได้สังเกตดูเม็ดตาอย่างเดียวก็พอนะครับไม่ต้องไปดูบ่าดูไหล่ดูตำหนิดูรอยตัดอะไรทั้งสิ้นนะครับ ไม่ต้องไปดูนะครับเพราะบล็อกนี้เขาทำออกมาจากกรมกษาปนะครับกรมกษาปก็เขาทำสวยงดงามนะครับจะไม่มี ออกมานี่ต้องเกลี้ยงเกลา ก็เหมือนอย่างเหรียญบาทแน่นอนครับต้องออกสวยครับกรมกษาปของ ทางรัฐบาลนะครับ สวยแน่นอนดูเม็ดตานะครับจะไม่ใช่ออกมาเป็นน้ำตาดูแล้วเป็นอะไรนะเขาเรียกว่าเป็นหกเหลี่ยม ไอ้เหลี่ยม อะไรนะปลาต้มโขเหลี่ยมขนมปังนะไม่ใช่นะครับนั่นปลอมแน่นอนครับทำเลียนแบบนะครับ ตาของแท้ต้องเม็ดกลมสวยงาม มีตำหนิหลายจุดนะครับผมไม่อยากจะบอกกันตรงไหนบ้างถ้าพระแท้เป็นเนื้อเงินเนื้อ ทองแดงนะจะมีเหล็กไหลนะครับเหล็กไหลจับติดด้วยนะครับผมก็เอากล้องสแกนปุ๊บจะเห็นเหล็กไหลนี่ผมไม่สแกนดูครับจะจะขึ้นเป็นเม็ดเม็ดงอกเป็นยวงยวงยวงมาเลยครับเหมือนดอกกระหล่ำนะครับถ้าเป็นพระแท้นะครับต้องมีเหล็กไหลในเหล็กดูดติดแล้วก็ รับประกันต้องดูดติดนะครับนี่ผมเอามาลงหลายองค์นะครับหลายองค์นะครับ ของแท้ทั้งนั้นนะครับท่านดูดู แต่ตัวเลขศูนย์นะครับ จะเป็นเหมือนโดนัทและเป็นชั้นข้างในอีกวงหนึ่งนะครับ ตัวหนังสือจะเป็นมิตินะครับเป็นมิติว่า อย่างพระครูนะนะ จะเป็นมิตินะเป็นร่องเป็นรอยเป็นมิติมากนะครับถ้าของแท้ถ้าของปลอมจะเป็นเทียนนูนๆครับรอยแกะกันอะไรแกะ พิมพ์ออกมาจะไม่เหมือนกันนะครับท่านไม่ต้องไปยึดติดว่าโอ้ต้องมีไอ้บ่าตำบ่ามีไหลมีอะไรพวกนี้ท่านนะไม่ต้องซื้อมาแล้วสแกนไม่ผ่านแน่นอนครับ เข้ากล้องจุลทรรศน์ตรวจไม่ผ่านนะครับไม่มีอะไรเลยครับในนั้น อย่างทองคำนี่ก็ทองคำแท้นะครับ เหรียญนี่ทองคำแท้นะครับทองคำแท้ผมมีเหรียญทองคำอยู่หลายเหรียญเนี่ยผมจะก็ทยอยลงให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับเหรียญปู่ฟั่นมี หลวงพ่อแดงหลวงพ่อกันมีนะครับเหรียญทองคำทั้งนั้นนะครับเหรียญพ่อของผมเนี่ยส่วนมากท่านลองดูเมตตานะครับ ผิดกับพระราคาหลักแสนหลักล้านครับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ